มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กานต์เล่าโมเมนต์ปรับความเข้าใจเสือและกวาง หลังยอมกลับบ้าน หลังจากครอบครัวของเสกโลโซสุขพิมายโพสต์โมเมนต์อบอุ่น น้องเสือน้องกวาง กลับบ้านแล้ว หลังจากที่ออกจากบ้านไปปีกว่าๆนะคะ ซึ่งแฟนๆแสดงความยินดี ขณะเดียวกันก็ไม่วายสอบถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ถึงขนาดเข้าไปสอบถามในอินสตาแกรมของสาวดรีม กัญญาณัฐแฟนสาวของเสือเศรษฐการ ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเสือถึงยอมกลับบ้าน ล่าสุดกานต์วิภากรภรรยาร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงน้องเสือน้องกวางยอมกลับบ้าน น้องเสือน้องกวางออกจากบ้านไปเกือบหนึ่งปีสี่เดือน ซึ่งนานมากเลย ทำให้กานต์กับเสกและน้องลอนดอนเจ็บช้ำหัวใจ นี่คือวิบากกรรมที่รุนแรงที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมา ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าการเจอปัญหาหนักมาตลอด แต่ปัญหาเรื่องของลูกนี่คือสุดๆแล้ว เรื่องอื่นเป็นเจ็บใจไปเลย กานต์เล่าต่อบอกว่า อีกวันหรือสองวันต่อมากานต์ก็เป็นโรคซึมเศร้ากำเริบอีก กานต์ก็ไปหาน้องกวางที่ห้องของเขาไปนั่งรอเขาที่ห้องนอน เขาอาบน้ำอยู่ พอเขาอาบน้ำออกมาเสร็จ เขาก็ไล่กานต์ออกไปข้างนอก เขาจะแต่งตัว ส่วนกานต์ซึ่งเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็เสียใจที่กวางไล่ ก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้น ทะเลาะกันรุนแรง แล้วเขาก็เท้าเจ็บ เดินกระเพกกระเพกออกจากบ้านไปกับเสก แล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย หนึ่งปีสี่เดือน และเมื่อนึกถึงตรงนี้แล้ว กานต์เองก็กระซิบข้างหูน้องกวาง น้องกวางก็เอามือลูบหลังของกานต์แล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะ กานต์ก็บอกว่ากานต์ขอโทษมากๆ เพราะเขารู้เหตุผล เขาก็อ่อนโยนมาก คอยดูแลกานต์แล้วก็จูงมือกันและกัน แล้วบอกว่าเดี๋ยวหาหมอดีๆให้นะ เดี๋ยวกวางจะช่วย นี่คือจุดเริ่มต้นที่กลับมาดีกัน ก็คือได้ปรับความเข้าใจกันตัวต่อตัวไม่มีบุคคลที่สาม ส่วนกรณีของเสือนั้น น้องเสือหนีออกจากบ้านหลังกวางสองอาทิตย์ ไม่ใช่หนีออกจากบ้านหรอก ทิ้งกานต์ไว้แล้วก็ออกจากบ้านไป ซึ่งกานต์นอนหลับอยู่ ก็ทะเลาะกันใหญ่โตเพราะเสือไม่เข้าบ้านเลยสองวัน แล้วกานต์ไปเจอใบเช่าคอนโดกับเช่าที่จอดรถ แล้วสมุดธนาคารหายไป กานต์ก็เลยโกรธ ก็เลยทะเลาะกันใหญ่โต แล้วกานต์ก็เผลอหลับ แล้วเขาก็หนีไปเลยหนึ่งปีกับเกือบสี่เดือน แต่ว่าที่สุดก็ได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว กานต์ยังกล่าวถึงประเด็นมิจฉาชีพที่หลอกเอาเงินโอนเงินให้สี่แสนเพราะเข้าใจว่าเป็นน้องเสือ น้องเสือได้ไปเซ็นยืนยันว่าไม่ใช่น้องเสือที่สน.คันนายาวแล้ว แล้ววันนี้ตำรวจจะไปขอหมายจับที่ศาล แล้วก็จับตัวเลยเพราะทราบแล้วว่าเป็นใคร ทั้งนี้ตอนนี้น้องเสือน้องกวางทำงานแล้ว เขาเช่าคอนโดอยู่ เขาจะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องอยู่คอนโดแล้วก็สลับกับการมานอนที่บ้าน วันนี้เขาว่างจะมานอนบ้าน ก็มาช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นให้กับน้องลอนดอนด้วย อีกไม่นานเขาก็จะกลับมาอยู่เลย คาดว่าอีกประมาณสามเดือน แต่ตอนนี้เขากำลังไปไปมามา ในส่วนของคดีกานต์ก็จะถอนให้น้องเสือน้องกวางหลังวันที่เจ็ดพฤษภาคมซึ่งเป็นวันเกิดของกานต์ หรืออาจจะถอนก่อนหน้านั้นเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่าง การถอนให้แค่ลูก ส่วนอดีตแฟนลูกและอาของอดีตแฟนอันนี้ไม่ถอนและจะฟ้องเพิ่มอีกหลายคดีด้วย ใครทำนิสัยอะไรที่คนในครอบครัวไม่ชอบก็จะช่วยกันปรับปรุง ซึ่งกานต์กับเสกแล้วก็ลูกๆทั้งสามดีใจมาก มีความสุขมาก น้องลอนดอนเองเจอพี่ๆมาเซอร์ไพรส์ถึงกับร้องไห้ ร้องไห้โฮเลย น่าสงสารจิตใจของลอนดอน เพราะว่าเขาคงคิดว่าพี่ๆทิ้งเขาไป เหลือแค่เขาคนเดียว แล้วพอพ่อแม่ปรับปรุงตัวเองดีแล้ว พ่อหรือพ่อเขาโอเคกันแล้ว เขาก็คงจะกลับมาอยู่ที่บ้านไม่นานหรอกค่ะ น่าจะประมาณสามเดือน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ